ทุกคน หนูชื่อเล่นชื่อทิพย์นะ แล้วก็ชื่อจริงพรทิพย์แก้วปัญญา เนี่ย คือตอนนี้อายุ 41 ปีแล้ว แล้วก็ มาทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนนะคะ มาอยู่ประเทศสวีเดนก็ ปีนี้ปีที่ 15 แล้วค่ะ ก็ทำงานหนักมากใช้ร่างกายเป็นอาวุธ อยู่ที่เมืองนอกค่ะ แล้วทีนี้แล้วมีปัญหาตรงที่ เริ่มต้นนะคะลูกเพื่อนบ้านก็คือคิตตี้นะคะ เขาเห็นเราแบบดูเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ ชุด Feel Great มา เราก็ลองทานมา ตอนนี้เข้าเดือนที่เนี่ยชุดที่ 3 แล้วค่ะ ก็รู้สึกแบบ ว่ามันดีมากก็คือเนี่ยเป็นคนส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ชอบกินมากค่ะ คือกินเยอะด้วยแล้วก็ ปัญหาตรงที่ว่าหลังจากที่เรา มีน้องนะคะ หนูคลอดลูกมาตอนนี้ลูกหนู6 ขวบแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะมาเจอ Feel Great เนี่ย น้ำหนักก็อยู่ตรงท้อง9 เดือนไม่ลงไปไหนเลย ทั้งที่ลูกก็6 ขวบแล้วค่ะ ก็ แล้วก็หนูก็ เราก็พยายามลองมาหลายตัวมากนะ ที่จะทำให้ตัวเองลดน้ำหนักลง แล้วก็ เครียดมากที่แบบ มันไม่ลงเลย แล้วก็ อดอาหารก็ไม่ได้ คือเป็นคนที่แบบว่า ทุกข์ใจมากเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองค่ะ จนมาเจอชุด Feel Great ที่เพื่อนบ้านเขาแนะนำมาก็คือน้องคิตตี้นะคะ ทุกคนรู้จักน้องคิตตี้ไหม ก็ใช่ค่ะ ก็คือ
จากค่ะหน้าตาสวยๆอะค่ะ
เพราะ ใช่ <laughs> คือเป็นเพื่อนบ้านกันเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ข้างๆเขาก็เลย น้องเขาก็น่ารักมากเลย แล้วก็แนะนำพี่ทิพย์ลองตัวนี้ดูนะ อะไรเงี้ย เราก็ให้โอกาสลองสักเดือนนึงอะไรเงี้ยเราก็ชอบรสชาติด้วยกินดื่มง่าย แล้วทีเนี้ย เราก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วก็คืออาหารเนี่ยต้องมาสำคัญเลย แต่ก็อยากจะผอม <laughs> ทีนี้ น้องเขาก็เลยบอกวิธีกินมาเริ่มต้นก็คือ ตัวที่ดื่มนะ จากเริ่มชุด Feel Great หนูก็มีตัวแถมมาอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวชานะคะ ตัวชา ตัวล้างลำไส้นะคะ คือดื่มก่อนนอน อยู่ประมาณ 5 วัน หลังจากนั้นก็รู้สึกดีมาก แล้วก็น้องเขาก็แนะนำมาว่า พี่เริ่มชุด Feel Great เลยนะ แล้วก็ช่วงเช้ายูนิมาเต้ ดื่มก่อน ปกติจะเป็นคนติดอาหารเช้ามากค่ะ แล้วก็ติดกาแฟมาก แต่พอใช้ยูนิมาเต้ดื่มแทนกาแฟมา ประมาณ แค่2 วันเนี่ยรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ตอนนี้ไม่อยากดื่มกาแฟก็คือกาแฟนี่หนูเลิกได้ขาดแล้ว คือไม่ได้ดื่มกาแฟเลย แล้วก็ยูนิมาเต้นี่ก็คือว่า ทำให้เราแบบไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่หิว คือปกติจะเป็นคนที่ต้องกินอาหารเช้า แล้วทีนี้พอเราดู step การอินซูลินหรือที่เราอ่าน ก็คือก่อนที่เราจะเข้ามาใช้เราก็อ่านข้อมูล ดูดีแล้วว่าเอ้ยเราทำตามไหวไหมนู่นนี่นั่น ก็ลองทำดูก็ที่แรกก็คิดว่ามันจะยากไปไหมมันจะแบบต้องเรื่องเยอะหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ชีวิตมากเลยค่ะ คือ
อืม
แล้วก็พอผ่านไปตอนเนี้ยหลังจากที่กินไป1ชุด รู้สึกดีมากแล้วก็ ตาที่แบบตาเราสดใสขึ้นอ่ะเราดูที่หน้าตาเราได้เลยแล้วก็ ตัวเบาขึ้นน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ แล้วบางทีเราก็เป็นคนที่ติดข้าว แล้วก็ติดอาหารฝรั่งด้วยคือกินกับลูกกับสามีอะไรเงี้ย เราก็กินแต่ว่าเราก็ยังกินเหมือนเดิมนะ <laughs> ทุกวันนี้แต่คือก่อนกินเรา
อืม
ก็คือเช็ค15นาทีก่อนมื้ออาหารเที่ยงแล้วก็มื้อเย็น ก็ทำอย่างนี้มาเนี่ย2
อืม
เดือนจะเข้าเดือนที่3แล้วค่ะ จากน้ำหนักที่พยายามลดมา6
อืม
ปีพอลูก6 ขวบแล้วค่ะ ที่เขาโตแล้วอะ จาก 74.9 ตอนนี้เหลือ 63.9
โห 74 63ประมาณเท่าไหร่11
คือ
โล
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนจะลดลงวันละขีด2
ใช่ไหม
ขีดตอนเนี้ย คือจากที่แรกมันด้วยความที่ว่าเราไขมันเราเยอะ แล้วเนื้อตัวเราก็แบบนิ่มไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่แปลกมากคือตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายเราแขนขามันก็แน่นแน่นไปด้วยมันไม่ได้หย่อนยาน มันแบบ ทั้งที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำเพราะว่าทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่เนี่ย คือไม่มีเวลาเลยค่ะบอกเลยว่าเหนื่อยมาก คือทำงานแบบว่าเข้ากะเช้าบางทีก็อยู่จนดึกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แค่เอาเวลาเดินกลับมาบ้านมานอนนี่ก็ไม่มีแรงแล้ว
อืม อืมโอเค
คือแบบเราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาจนแบบ จนร่างกายเราเครียดเวลาเรากินอะไรไปเยอะมันก็เหมือนมีอักเสบในตัวเราเยอะใช่ไหมคะ แล้วทีนี้แต่ชุด
อืมอืม
Feel Great เนี่ยก็คือตอบโจทย์ชีวิตหนูมาก คือจากที่ยอมแพ้ว่าจะไม่ลดความอ้วนแล้วจะปล่อยเลยตามเลยละ คือมันทำยังไงก็มันไม่ลงแล้วค่ะก็แล้วก็ลองมาหลายตัวมาก
อืม
คือลองมาหลายยี่ห้อมาก แต่ก็มันก็ไม่เห็นผลแล้วก็ ไปเสียเงินเยอะโดยที่แบบเราไม่ได้เห็นผลนะคะ แล้วก็เลยแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็คือ คิดว่าจะลองดูเพราะว่าน้องเขาบอกว่า มันได้ผลจริงนะพี่แล้วก็มันดีต่อสุขภาพนะน้องเขาก็บอกมามี PDR รับประกันนู่นนี่ใช่ไหม เราก็ลองดู
อืม
แล้วก็
อืม
แล้วก็แบบรู้สึกแบบพอใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าได้ชีวิต
อืม
ก่อนท้องกลับคืนมาเป็นอะไรที่คุ้มคุ้มที่สุดค่ะ คุ้มมาก
โอเคเยี่ยมเลยก็คือลดลงไป11โลใน3เดือนทุกคนปรบมือให้กับคุณทิพย์หน่อยนะคะสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยม